ไป ไป สวัสดีครับขอสวัสดี PFC ทุกๆคนนะครับวันนี้ผมเดินกลับเข้ามาอยากกระต๊อบผมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับมากับพาเล็กพาใหญ่นะครับทุกคน พาเล็กพาใหญ่และสุขภาพตอนนี้ฟิตเต็มที่เลยนะทุกคน ฟิตมาก แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ฝากของให้กับผมนะครับ ก็อาจจะมีอาหารหมาแล้วก็สบู่นะครับแล้วก็ จะมีเสื้อนะครับกระเป๋า ก็ยากายุงนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากนะครับของขวัญที่เราได้มาจาก เพื่อนๆหรือว่า คนไม่รู้จักก็ตามนะครับทุกคน คือมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราดีใจแล้วก็ภูมิใจนะครับ การได้รับของมาจากผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นแค่น้ำแก้วเดียว แต่เรารู้สึกได้ถึงฝ่า ที่ว่า เขามีน้ำใจให้กับเรานะครับก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากนะครับ ขอให้ท่านผู้ใหญ่ใจดี ทำอะไรก็ได้อย่างที่คิดได้อย่างที่ต้องการนะครับแล้วก็ขอให้เจริญนะครับพายใหญ่ไม่รู้ว่าไปไล่อะไรนะทุกคน ไอ้พายใหญ่ น่าจะเป็นนกนะครับทุกคนนะ คือ ผมต้องขอขอบคุณพี่ FC หรือว่าผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่ใจดีทางนั้นด้วยใจจริงๆนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมว่าผมจะเดินทางต่อดีกว่าเดี๋ยวพายใหญ่เนี่ยมันจะไล่นกไปไกลขึ้นไกลขึ้นนะครับขี้เกียจไปตามมัน มันหุ้ยขึ้นเข่าไปแล้วทุกคน เอาโอเคครับเดี๋ยวไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั่นเราเดินทางต่อกันเลยดีกว่าทุกคน นี่ตอนนี้ร่างกายเพื่อซีก็กลับมาฟิตอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนดีใจมากเลย ที่ เขาร่างกายกลับมาฟิตนะครับ ก็ต้องหยุดให้มันกินยาหลายวันเลยนะครับทุกคนนะ นี่ เราก็มาถึงที่กระต๊อบเราแล้วนะครับทุกคน นี่เลย รอก่อนได้ป่ะ ฮะ ไอ้หน้ารอก่อน อะไรวะ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำกับข้าวไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะทำการกินข้าวนะครับทุกคนเดี๋ยวมันจะมืดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้ยินเสียงตัวหน้าร้องขึ้นมาแล้วก็ส่งสัญญาว่าน่าจะประมาณ5 โมงกว่าๆแล้วนะครับทุกคน มากินข้าวกันดีกว่าทุกคน เร็วพอน้อย พอยายมา เร็ว ไปกินนู่นน่ะ พอยาย เนี่ย ไอ้พายาย มึงซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่นั่นแหละมึงอะ มึงอะโล กูว่ากี่แกงนี่แหละมันไม่มีอร่อยกว่านี้แล้ว กี่ไม่อร่อยว่างั้น หืม ไม่อร่อยเหรอ กูก็กี่แกงเนี่ยฝีมือของมึงแหละ อะไรวะทำมาเรื่องมาก ใช่ป่ะพันน้อยฮะ น้อยเหรอ ใหญ่ ใหญ่เรื่องมากเหรอ อ่ะกินเร็วๆเร็วๆกิน กินเลยเดี๋ยวพายใหญ่กินหมดนะมึง มึงโดน พวกมึงนี่ตักฉีดยากายุนให้แล้ว ยุงกัดมึงกันนะเนี่ย โอ้ความไฟเยอะจังวะ ไอ้พาเล็กพายาย โอ้โหพวกมึงนึกว่าเอาขึ้นเสร็จก็โดดลงไปละ พวกมึงห้ามหนีเข้าป่านะจะบอกไอ้ เข้าใจเปล่า อะ พวกมึงขึ้นมาเลย ขี้เกียจตามมา เร็วๆไอ้เหี้ย โอ้ มึงนี่เดี๋ยวนี้อ้วนขึ้นว่ะ หนักขึ้นนะเนี่ย มีสองตัวเนี่ยหนักขึ้นเนี่ย หนักขึ้นนะเนี่ย ไอ้เนี่ย เนี่ย อันน้อยนะ แหม มึงไม่สนใจกูบ้างเลย ไม่สนใจกูบ้างเลย นะสนใจทักคู่นั่นแหละ นะ สนใจกับทักคู่นั่นแหละ ใช่ปะ โอ้ย โหกระต๊อบนี่มืดตื้อเลยนะทุกคน ครับทุกคนกิน อยู่บนกระต๊อบมันมืดนะทุกคน จากที่เรากินข้าวเสร็จเราก็ได้พักผ่อน สักพักใหญ่ๆเราก็มาต่อด้วยกาแฟนะครับท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาตินะครับทุกคน คือการอยู่ในป่าแล้วก็ การอยู่ที่บ้านนะครับรสชาติกาแฟเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นคนละเรื่องนะทุกคน เสียเปินนะทุกคน อ๋อ หุงตั้งขึ้นมาเมื่อนะทุกคนพอเสียงเปิดปุ๊บเนี่ยหุงมาตั้งขึ้นมาเลย เสียติดกับสองนัดเลยทุกคน ถ้าเราอยู่บนกระต๊อบอย่างนี้มันไม่น่ากลัวนะทุกคน เพราะว่า เขาเดินมาเขาเห็นเราชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเรานอนอยู่บนห้างเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตราย โดยเฉพาะในเวลาอย่างนี้นะครับ เราต้องระวังที่ว่าเขามองเราเป็นสัตว์นะครับมองเราเป็นพวก หมีหรือพวกลิงอะไรข้างอะไรเนี่ยนะทุกคน ก็การเข้าป่าเนี่ยหลายๆครั้งก็ จบชีวิตด้วย การ ลักษณะอย่างนี้หลายคนนะทุกคนนะจากที่ผมรู้มานะครับก็ไม่ได้เจตนายิงนะครับแต่คนยิง ด้วยการที่ อะไรมันบานตาสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า ครับทุกคนตอนนี้มืดแล้วนะครับ ก็บรรยากาศ ที่นี่ค่อนข้างที่จะดีนะครับทุกคน แต่ว่าเวลาที่ผมมาคนเดียวนะครับผมก็จะถือโอกาส คุยกับ PFC แล้วก็ ไอ้เจ้าสองตัวเนี่ยน่าจะกลับไปพอนะเนี่ย อ๋อกลับไปรูเลยทุกคน ก็ถือโอกาสคุยกับ PFC นะครับแล้วก็จะมาเล่าเรื่องนิดๆหน่อยๆนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับวิถีชีวิตคนกะเหรี่ยงหรือว่าคนอยู่บนดอยหรือว่าอยู่ในป่านะครับ วิถีชีวิตคนอยู่ในป่าเนี่ยเขาจะทำไร่นะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นหัวใจหลักหัวใจสำคัญเลยคือข้าวนะครับทุกคน ทุกๆบ้านเนี่ยจะมียุคข้าวที่เก็บไว้นะครับ แล้วก็ ถ้าคนอยู่ในป่าเนี่ย เรามีตังค์ ไม่ใช่ว่าเราจะไปขอซื้อข้าวเขาได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าข้าวเนี่ยเขาต้องเก็บไว้นะครับบางปีเนี่ย ทำข้าวไม่ได้นะครับมาจากสาเหตุที่ข้าวไปโลกก็มีโรงแรมก็มี มาจากหมูป่ากินก็มีลิงกินก็มีนะครับทุกคนข้าวเนี่ยเขาจะตุนเอาไว้นะครับ ถ้ามัน มีความจำเป็นนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็ยังมีข้าวที่เขาเก็บสต็อกเอาไว้นะครับ เอามาไว้กินนะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับ ก็บางทีบางครั้งเราคิดว่าเรามีเงินนะครับ แต่อย่าไปคิดในป่าหรือว่าคนในป่านะครับหรือว่ากะเหรี่ยงที่ เขาอยู่ห่างไกลจากความเจริญนะครับ เรามีตังแต่เราขอซื้อเขา บางคนเขาไม่ขายนะครับแต่ถ้ามันมีความเดือดร้อนหรือว่า อย่าสมมติว่าปีนี้ผมทำข้าวไม่พอกินนะครับ มันเกิดข้าวเป็นโรค หรือว่า หมูป่ามากินข้าวผมเกิดหมดเลย ทำให้ผมไม่พอกิน ในปีหน้านะครับ ถ้ามันเดือดร้อนจริงๆ คนก็ จะรวมตัวแล้วก็คนที่ยังเหลือเฟือก็ แบ่งกันกินนะส่วนแบ่งกันกิน แต่ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ขายเด็ดขาดนะครับเลือกข้าวถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญแน่นอนนะครับแล้วก็กะเหรี่ยงเมื่อก่อนที่อยู่ในป่านะที่ผมอยู่ในป่าอยู่ พวกเกลือชลด เนี่ยเราจะซื้อเก็บไว้ ปิดปีนะครับ เรามาซื้อทีนึงเนี่ยเรากะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเกลือกระสอบ เป็น15กิโลนะถ้าผมคิดไม่ผิดนะหรือว่า25กิโลหรือ15กิโลนั่นแหละ เราก็จะซื้อไปถ้าทุ่งเลยนะครับ ผู้ชลบเนี่ยเราจะซื้อไว้เก็บไว้รู้สึกว่าน่าจะได้เป็นปีอะทุกคนนะ คือเราจะไม่ซื้อของบ่อยๆนะครับนี่คือเป็นวิถีชีวิตคนกะเหรี่ยง แล้วก็การทำไร่ข้าวไม่ได้จุดจมแต่เฉพาะข้าวอย่างเดียวนะครับเราจะปลูกพริก ปลูกมันปลูก อะไรที่กินได้อะทุกคน ปลูกไว้ในไร่ผสมกับข้าวนะครับ ก็จะปลูกไม่เยอะแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยจะปลูกไว้ 4-5 กอ 4-5 กอนะครับเพื่อเราจะไว้กินนะครับ นี่ก็จะมาเล่าเรื่องวิถีชีวิตนะครับบางทีเราอาจจะ คิดไปว่า มีเงินก็โอเคแล้ว นะ แต่ถ้าอยู่ในบ้านอยู่ในหมู่บ้านอย่างนี้หรือว่าอยู่ในความเจริญนะ มีตังก็โอเคได้กินแน่นะทุกคน แต่ถ้าเข้าไปใน หมู่บ้านของกะเหรี่ยงที่ห่างไกลจากความเจริญเนี่ย ยากนะครับ ถึงแม้ว่า ถ้าเราเดือดร้อนอย่างเงี้ย เราเดือดร้อน อยากจะไปขอแบ่งเขากินนะครับ เขาก็อาจจะแบ่งให้แต่ถ้าเราไปใช้อำนาจกูมีเงินอะไรอย่างเงี้ย ผมรับประกันได้นะครับว่า เขาไม่น่าจะไข่นะเพราะว่ามีเงินไม่สั่งขาเท่าไม่มีข้าวนะครับ ก่อนในค่ำคืนนี้ก็จะมาเล่าประมาณนี้นะครับสั้นๆนะครับจะไม่เล่ารายละเอียดเยอะนะครับ ก็ไอ้นี่จะเล่าแบบชีวิตประจำวันของคนกะเหรี่ยงที่ อยู่ในป่านะครับ เขา มองอะไรเป็นตัวสำคัญ มากที่สุดนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับทุกคนก็ในค่ำคืนนี้ ก็ผมจะต้องขอตัวแล้วก็เข้านอนแล้วนะครับผมขอให้ PFC ทุกๆคนนอนหลับฝันดีนะครับ